ใจนี่ก็
สองชั้นแล้วเป็นไงบ้างคะ
จะเป็นลม
นี่เพิ่งชั้น2เองนะคะ
ผ่านบันไดก็โล่งแล้วค่ะ
จะไปจุดดีแล้ว ใจลึกนะ
ผ่านบันไดนี่ก็สบายแล้วค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้หมอป๊อปนะครับ มากับเลขาเอี๊ยม นะครับ จะขึ้นถ้ำนาคากัน ตอนนี้เดินขึ้นมาเหลือประมาณ ครึ่งกิโลครับ ตั้งแต่0ถึง500 เมตร ไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้เขาบอกเหลือครึ่งกิโล ไกด์พี่กล้วยนะครับ พาขึ้นถ้ำนาคา โอ้ยขึ้นรอบ 11 โมงร้อนตับแดบไม่ร้อนหรอกพูดเล่นนะฮะอากาศสบายมากเลย นะถ้ามี
เดี๋ยวตอนบ่ายก็ร้อนกว่านี้ค่ะ
<laughs> ไกด์ไม่ได้ขู่นะไกด์บอกถ้าจะมาให้มาแต่เช้า
ค่ะ
มีรอบแต่7 โมงนะ
ค่ะ
7 โมงเช้าจองได้ฮะแอป QQ แล้วก็อุทยานแห่งชาติ
ค่ะ ภูลังกา
ภูลังกานะฮะก็เข้าไปลงทะเบียนเลยมากี่คนก็ใส่ชื่อไปให้หมด นี่ครึ่งทางเลขาเอี้ยมน็อกครับ จอดพักแป๊บ เดี๋ยวจะไปดูกันข้างบนเป็นไงนะเดี๋ยวติดตามนะครับ ไปเดินกันครับ
เดี๋ยวพี่ปี
ไปกระเป๋า
ใส่กระเป๋าให้หน่อย
เดินกันต่อนะครับ นี่เส้นทางครับ อันนี้เราผ่านจุดที่เป็นบันไดมาแล้วเดี๋ยว ไปถ่ายให้ดู นะครับตอนนี้ขึ้นมาประมาณ 800 เมตรในอีกประมาณ
ไปอยู่ในกล้องอ่ะ ค่ะ
400 เมตรจะถึงถ้ำนาคา
แล้วก็นี้
ตอนนี้ก็เป็นบริเวณ
พอดี หัวที่สาม
เศียรที่ 3หรือว่าหัวที่3ของพญานาคนะครับที่คิดว่าเป็นพญานาคเนาะ นั่นตรงนั้นใครข้างใน
ค่ะ
อ๋อหินนะฮะหินนะเห็นแวบๆนึกว่าคนนะครับ นี่ก็คือเสียนที่3นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถึง ถ้ำนาคาข้างบน
ถ้ำนะคะถ้ำนาคา
เดี๋ยวตามไปดูกันต่อครับ ไปแล้ว ใครเห็นอธิษฐานแล้วนะครับ
ห้ามจับ อธิษฐานได้ห้ามจับ
ห้ามสัมผัสนะครับ
อธิษฐานได้ค่ะแต่ห้ามจับ
ขึ้นไปต่อกัน นี่เราเลยจากจุด เสียนที่3มา สักประมาณ50 เมตรนะครับ เดินขึ้นมาตัวผมเองมองจุดนี้นะครับคล้ายๆกับ เสียนพญานาคเสียนหนึ่งแต่คนอื่นไม่รู้จะมองไงนะครับผมไม่ได้บังคับเนาะ ก็คือจะเห็นเป็นปากเขาใช่ไหมฮะตรงนี้เป็นปาก นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตา ทำทางอย่างนี้อยู่ นะฮะก็เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อ บริเวณถ้ำนาคาด้านบนนะครับ ไปตามกันไปครับ ขึ้นมาอีก200 เมตรนะครับ ถึงถ้ำนาคาแต่ดูวิวครับโอ้โห ตอนขึ้นเหมือนใจจะขาดนะครับแต่ผมชิลเนาะ ตอนนี้เนี่ยดู เสียววาบเสียววาบ เดี๋ยวตามขึ้นไปดูกันต่อครับ นี่คือบริเวณพื้นนะครับก่อนถึงถ้ำนาคา ดูนะครับในลักษณะเหมือน เกล็ด นะครับถ้าตามที่ความคิดผมเนาะ เป็นเหมือนเกล็ดนะครับ นี่คือที่เราเดินอยู่นะ เดี๋ยวลงถ้ำนาคาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เราจะถึงจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณถ้ำนาคา ก็จะมีข้อปฏิบัตินะครับ16 ข้อ รู้ไว้ก่อนเข้าถ้ำนะครับก็ มาถึงก็ดูแล้วก็เชื่อไกด์นะครับไกด์จะบอก นี่ก็คือจุดไฮไลท์นะครับเห็นไหมฮะ ทางลงถ้ำที่เราเห็นใครๆเขาก็มา ห้ามเอามือสัมผัสเนาะห้าม
ค่ะ
เอามือสัมผัสผนังถ้ำนะครับ คือลงไปเนี่ยจะมี
ห้ามเสียงดังด้วย
เชือกและการที่ลงไปตรงเนี้ย
ไป
มีคนเชื่อว่าข้างล่างเป็นเมืองลับแลก็ คิดให้ดีนะครับคิดสิ่งดีๆแล้วก็ใช้ความสงบแล้วลงไป ตามไปดูครับ
โอ้โหจะล้มหนูก็ขอเท้านิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะจับได้ค่ะตรงนี้ ตรงจับได้ พอจับได้ค่ะ ว่าลงมันน่ากลัว
เย็นโอ้รู้สึกเย็นเจี๊ยบเลยครับ ความรู้สึกคือลงมาตรงนี้นะครับ เย็นมาก เดี๋ยวเราไปกันนะ โอ้ เย็นเจี๊ยบเลยครับ เย็นมากเลยครับ เย็นยังอยู่ใต้น้ำนะครับ เราอยู่ใต้น้ำข้างหน้านี่เรียกว่าเป็นประตู ที่จะไปเมืองลับแล
เมืองลับแลอีกที่หนึ่งนะตรงนี้
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเราไป
ไกลพาไป
ถ่ายรูปก่อนก็ได้
นี่เป็นจุดที่ทุกคนจะมาถ่ายรูปกันนะครับ ลักษณะโขดหินนี่ เหมือนเกล็ดพญานาคมากๆนะครับ ไกด์กำลังจะพาเรา นะครับ ต้องใช้เสียงเบานิดนึง ไปในจุดที่ พญานาคเหมือนสองตัวนะครับ สององค์นะพันขดติดกัน เลขาเอี่ยม ตอนแรกเหมือนจะไม่ไหวนะครับก็บอกให้อธิษฐานจิตกับ พ่อปู่นะครับ เพื่อที่จะเดินทางขึ้นมา ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ
เราก็ช่วยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเมืองลับแล
ครับ เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับเราจะไปถ่ายรูปตรงเมืองลับแลกัน จุดหนึ่งนะครับที่เดินเลยเข้ามา ทางไกด์บอกว่า ตรงจุดที่เราเห็นปลายทางนั่นคือ
เมืองลับแล
ประตูเมืองลับแลถ้าเกิดว่าใครเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะหายไปเลยก็คือให้เดินมาถ่าย
คนละคน คนละคน
ได้แค่ตรงนี้ครับ ติดตามมาดูฮะ
ถ่ายตรงก้อนหินนะคะก้อนหินเลย ชัดเจน
ได้สุดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเลยตรงนี้ไปเนี่ยจะเย็นมาก มีขึ้นหัว แล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้เย็นมากเย็นแบบ เย็นเหมือนคนละฝั่งที่เราอยู่ โอ้
เราก็
เคยเป็นไหมฮะรู้สึกว่าหน้าตรงเนี้ยเริ่มตึงหมดแล้ว แล้วก็ขึ้นหัวแล้วโอเคฮะเดี๋ยวผมสักการะตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ เราเดินมาถึงนะครับขึ้นจากถ้ำนาคาขึ้นมา เราจะไปนู่นฮะนู่นเลยเห็นไหมฮะ เจดีย์ปู่วังนะครับ แล้วก็ระหว่าง
144ขั้นค่ะบันได
มีบันไดขึ้น144ขั้นแต่ก่อนจะไปถึงนะเรามาตรงนี้ก่อนนะฮะ เขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ท่านผู้ชมดูสิครับว่า คืออยู่บนเขาสูงมาก
ค่ะ
สูงจากพื้นดินประมาณกี่พันกี่กิโลฮะ
ประมาณกี่
กี่เมตร นะเยอะมากอะฮะต้องบอกอย่างนั้นแต่น้ำดูฮะ
เยอะค่ะ น่าจะเยอะเพราะว่า นู่นนะคะขุดไปจนถึงออกไปถึงแม่น้ำ
โอ้
โขงค่ะ
ถึงแม่น้ำโขงเลยนะฮะถ้ารู้แม่น้ำโขงได้นะฮะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่คือน้ำไม่แห้งเลยตลอดทั้งปี
ไม่รู้เหมือนกันค่ะกี่เมตร
ไม่รู้ระยะเมตรแต่ก็คือ
ค่ะ ลึกเลยค่ะ
น้ำไม่แห้งนะครับ ดูฮะ เดี๋ยวไปกันต่อครับ หลังจากขึ้นถ้ำนาคามานะครับตอนแรกเราว่าจะไปปู่วังก่อนแต่ก็พอดีว่ามาถึงทางแยกไกด์ถามว่าจะไปหลวงปู่เสาไหม ขึ้นมาแล้วครับต้องมาให้สุดนี่คือ พระเจดีย์ชัยมงคลบูรพาจารย์นะครับก็จะเป็น ที่บรรจุทันตธาตุของหลวงปู่เสากันตสีโลเป็นพระเกจิดังเมืองไทยอีกรูปหนึ่งนะครับ นี่ก็ ใครมาก็ต้องมาให้ครบนะครับ เดี๋ยวหลังจากตรงนี้เราจะไปเจดีย์หลวงปู่วังแล้วก็ไปถ้ำปู่วังแล้วก็ไป หัวนาคาหัวที่หนึ่งครับ แดดเปรี้ยงๆเลย
ระฆังเลย
ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับเมื่อคืนนี้ที่ผมนอนที่บึงโขงหลงนะฮะ ผมฝัน
เพิ่งได้ยินเสียงนั่นแหละ
เห็น นะครับพญานาคเลื้อยเข้ามาในห้องพักผม
เราไม่เคย อาน้ำท่องเที่ยวขึ้นมาไม่เคยได้ยินเสียง
นะครับลักษณะพญานาคก็จะเป็น นาคที่ไม่มีหงอน
เมื่อกี้ตอนเราเดินมาไม่ได้ยินเนาะ
แล้วก็ไม่มีเดือย
เพิ่งพูดเขา
ผมก็ยังคุยกับเลขาเอี้ยมนะครับว่า
พูดถึงปุ๊บ
จะหาพญานาคแบบนี้ที่ไหน
ใหญ่เลยคราวนี้
เนี่ยผมขึ้นมาถึงเจดีย์หลวงปู่วัง ขนหัวลุกนะครับเนี่ยตอนนี้ขนหัวลุกแล้ว
ขนลุกหมดเลย
เห็นไหมฮะ นี่คือเหมือนเมื่อคืนที่ผมเห็นในฝันเลย
ขนลุกกันทุกคนเลย
เนี่ย หน้าผมขึ้นหมดแล้ว แล้วไกด์บอกว่าเดินขึ้นมาเนี่ย หลายร้อยเที่ยว ไม่เคยได้ยินเสียงระฆังเลย ได้ยินเสียงระฆังไหมฮะ
เสียง
เขาบอกนี่คือ ไม่มีใครไปสั่นนะฮะ ไม่มีใครไปสั่นและลมก็ไม่ได้แรงขนาดที่ระฆังจะดัง เนี่ยนี่คือพญานาคองค์ที่ผมเห็นในฝันเมื่อคืน นี่คือเจดีย์หลวงปู่วังครับเดี๋ยวเข้าไปสักการะกัน เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงบริเวณถ้ำปู่วังนะครับ อีกหนึ่งจุดที่ต้องมาสักการะบูชา เป็นจุดรับพลังจากองค์พญานาคที่อยู่ภายในถ้ำนี้ตามความเชื่อของผมนะครับ ท่านอื่นคิดอย่างไรเราไม่ห้ามกันเนาะ คือมาจุดเนี้ยมาสักการะบูชาแล้วก็ มาขอพลังจากท่าน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับก็หลังจากกราบสักการะปู่วังที่ถ้ำหลวงปู่วังเสร็จแล้วจะมากันที่ โอ้ยเหนื่อย ไม่ได้เหนื่อย เพราะเดินนะครับเหนื่อยเพราะอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก มาตรงที่ถ้ำที่หัวนาคา หัวที่หนึ่งแต่ตอนก่อนที่จะถึงเนี่ยผมเห็นหัวเนี้ย ไม่รู้มีใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ตรงนี้คือถ้ามองลักษณะนี้คือจะเห็นลูกตาเห็นตาไหมครับ แล้วก็เห็นปากเขาอยู่ข้างๆต้องมาดูของจริงนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ตานะครับตรงนี้ปาก ครับผมสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้ว่ายังไงอันนี้คือสำหรับผม ไป อันนี้ถึง หัวที่หนึ่งที่คนเห็นแล้วครับ นี่คือ หัวที่หนึ่ง เลขาเอี้ยมขอพรแล้วครับ อันนี้นะครับก็เป็นส่วน หัวนาคาหัวที่หนึ่งที่คนเห็นกันนะครับ นี่คือปากและตานะครับ แต่วันนี้คือผมเห็นหลายหัวมากเลย นะครับ ในเส้นทางที่มาคือแล้วแต่จินตนาการของท่านนะครับ ตัวผมเองผมเห็น 1 2ประมาณ3หัว นะครับ แล้วแต่ท่านจะเห็นเนาะ ครับจากนี้ก็เราก็จะลงมาแล้ว นะครับ หมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยว ขอบคุณที่ติดตาม ลงไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครับตอนนี้ก็เดินมาถึงด้านล่างแล้วนะครับสำหรับตัวหมอป๊อปเองนะครับ วันนี้ที่ขึ้นไปก็เห็นนะครับเขาพาคือมีหัว1หัว3ใช่ไหมแต่ตัวผมเองนะครับ วิจารณญาณของผมนะ ผมเห็นประมาณ 6-7 เศียรหรือ 6-7 หัว ก็ถ้าเกิดใครมาถ้ำนาคา ก็ลองดูแล้วกันนะครับนะก็มันเป็นอยู่ที่ความคิดเราเนาะนะวิจารณญาณของเรานะฮะใครมาต้องบอกเลยว่าที่นี่เทวดายังอยู่เยอะนะครับ ก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็อุทิศบุญกุศลที่เคยได้ทำให้พวกท่านบ้างนะครับนะและสิ่งที่ ใครที่มาก็ขอให้มีความตั้งใจ นะครับ อธิษฐานแต่สิ่งดีๆและสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับหมอป๊อปฉีกดวงทะลวงกรรม